สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะทุกคนผมกับน้องนะครับ จะมากิน ตำปูม้ากุ้งสดนะครับผม ตอนนี้ตำเรียบร้อยครับ ดูแดงเดือดครับผมวันนี้
แดงแป๊ด
จัดของแซ่บกันอีกแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าวนะครับผมเขามาดูดข้าวตรงข้างหน้าเราเนี่ย
เสียงดังมาก
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ เดี๋ยวจะโดนรบกวนนะครับผม
<laughs>
จะได้ยินแต่เสียงรถเกี่ยวข้าวนะครับ
เพราะว่าเขาเกี่ยวนานด้วย
ตอนนี้ก็ดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับผม
โอ้
ปูม้าครับผม นี่แบ่งครึ่ง
อือหือ
นี่ตำแบบแซ่บๆ น้ำแดงเดือดเลยครับ ทุกคนครับ น้ำปลา
อืม
สุดยอด
พอดี
เนื้อหวานมาก
กำลังดีเลยไอ้ บ่เผ็ด
ฟิน ปูม้าตัวใหญ่เนื้อมันจะเยอะ สุดยอด
โหเนาะ เนื้อหวาน โอ้โห
กินปูกินปูก่อน
<laughs> กุ้งกินได้แป๊บเดียว โอ้โห อ้อ
ระวังเข้าตา
เดี๋ยวก็เหมือนตอนหั่น
<laughs> นี่ไ
โอ้โห
ข่ปูม้า
ทั้งไข่ทั้งเนื้อเลยโอ้โห
มาครับทุกคนครับ กินตำปูม้าด้วยกัน แซ่บๆครับวันนี้
อืม
ยอด เนื้อหวานมาก น้ำตำก็แซ่บอร่อย
หวานเจี๊ยบเลย
กล้ามมาเริ่มนะครับผม ลืมทุบกล้ามนะครับผม เดี๋ยวค่อยกัดกินนะฮะ ไว้นี่ก่อน
ส่วนอร่อย
ไว้นี่ก่อน <laughs> กุ้งก็มีครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินกุ้ง วันนี้ก็มีกุ้งสดนะครับผม นี่
กุ้งกับตัวใหญ่
กุ้งก็ตัวใหญ่
อืม โหไอ้ น้ำต่ำยังเด่นเลย
ลืมจอน <laughs>
<laughs> อืม
ลืมช้อนมาซดน้ำตำอีกแล้ว วันนี้ต้อง แหมเสียดายนะครับผมลืมมาช้อนมา ตักน้ำตำ
การอย่าแต่งตา
กุ้ง สดเด้งๆ
โอ้ ใหญ่มากเลย กินจะได้เนี่ย
นี่โอ้โห ทุกคนเนื้อปู
โห
น้ำตำแซ่บมากครับอยากจะบอกทุกคนเลย นี่ฮะ ฟิน
สุดเลย
วันนี้ใส่เม็ดกระถินด้วยครับ
หอมหอม
อยากจะบอกว่ามันไม่คาวอ่ะ
ใช่
โดนน้ำปลาร้ากบหมด
น้ำปลาร้ากับโบมินนะ
แต่น้ำปลาร้าก็ไม่เหม็นนี่ไม่เหม็น หอมดิ แซ่บ เดี๋ยวไปเอาช้อนแป๊บนึง
เอามาสดแต่ มาแล้ว
นี่อาวุธของเรา ขาดไม่ได้
โอ้ยท่านเหนื่อยยังอ่ะเนื้อปูอะ
เนื้อปูบีบเมื่อกี้
โห ขาวจั่วเลย
บีบเมื่อกี้มันหล่นเมื่อกี้ไง
โอ้
อย่างเด็ด
โหกล้ามบักใหญ่เลย ว้า อุ้ย <laughs> เนี่ยรุดเลย
เนื้อเป็นชิ้น แต่กุ้งอร่อยครับผม
อร่อยทั้งขวด
<laughs> ใครที่ชอบกินกุ้งนี่ ไม่ควรพลาดครับผมสำหรับกุ้งสด
ของดี
ต้องยกให้น้ำตำอร่อย
<laughs> ไอ้ตำเองอะ อวยมากเลย
ก็ทำกินเองอ่ะ
<laughs>
ก็แบบ ใส่ฝีมือแบบเต็มที่
ตามรสชาติที่ชอบ
ใช่
โห
รู้สึกว่าจะเอียงๆหรือว่าตะไคร่ตาเอียงเนี่ย <laughs> ตั้งกล้องเอียงหรือเปล่า
ตรงแล้ว
นี่ไข่ปู
อันนี้กับใคร
นานทีครับผมจะเจอปูม้าสดๆ ตั้งแต่ซื้อปูม้ามาเจอปูม้าสดแค่2ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สดที่สุด ที่เจอไข่ด้วย
ไข่เต็มเลยเนาะ
เพราะว่าส่วนมากผมจะไม่ค่อยกินปูม้าไงซื้อมาทีไรมัน
ไอ้
ไม่ค่อยสดก็เลยไม่อยากซื้อปูม้ามากิน
บ้านเขาอยู่บ้านนอกไง
<laughs> มันออก เสียงรถดูดก็มาดังวันนี้เลย
ดังมาก
รถดูดข้าว นี่ ใส่ไป เม็ดกระถินมารวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลย
อยู่ตรงกลางหมดเลย
นี่ของดีนนท์
โอ้ยไอ้
ของดีของดีนะ <laughs> เราชอบเปรี้ยว
ท้องเสียก็เนี่ย
<laughs>
อุ้ยแต่น่าจะเด็ดนะ ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน <laughs> คือ ต้องจัดต้องจัด
<laughs> มะนาว เฮ้ย
โอ้โหขนลุก
น้ำลายแตก นี่
โอ้ย
เนื้อล้วนๆครับผม ปูม้า
ดูทุกรูขุมขน
กุ้งยังเหลือหลายตัวครับ นี่ไข่
โอ้โหโอ้ โห
บีบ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  ปิ๊บปิ๊บ <laughs> โอ้ย เนื้อทะลักออกมาเลย
โอ้ย
จัดการเลยครับผม นานทีจะได้เจอปูสดๆแบบนี้
ขาดข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวเดี๋ยวก็อิ่มนี่
<laughs>
อันนี้ไข่ปูครับ ตัวนี้มันจะคาวนิดนึงครับทุกคน
อันนี้น้องกินไม่ได้
เนี่ย มันจะคาวนิดนึงตรงกระดองอ่ะเนี่ย
อันนี้น้องกินไม่ได้เลย
ถ้าปูไข่ดองมันก็จะมันแต่ปูม้าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะคาว
ถ้าเป็น ปูไข่ดองน้องกินได้ตรงกระดองมันนะ
นี่เลือกกินแต่มันๆครับ
แต่อันนี้กินไม่ได้ ขาว ต้องเอาแต่มันมันน่ะนะไอ้
ไข่อ่ะต้องเอาที่ไข่มันเนี่ย
ส่วนอื่น มันต้องเอามันกับไข่ส่วนอื่นกินไม่ได้ขาว ปูขานี่ก็มีเนื้อนั่นนะ
มีดิตัวมันตัวใหญ่
แน่นเต็กเลย
นี่ เอาแต่ไข่สีส้ม
สีมันปูไข่ดองเลย แต่อาหารเค็มกว่า ดูดมัน <laughs>
แซ่บแซ่บ อึ๊บ บีครึ่งแล้วครับผม โอ้โห
สายปูไม่ควรพลาด
ใครที่ชอบปูนี่ไม่ควรพลาดครับเมนูนี้ ปูม้าสดๆตำแบบแซ่บๆกันเลยทีเดียว
<laughs>
วันนี้แม่ ได้ยินเสียงรถกวนนี่กินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เลยเนี่ย
เพลินดีไงไอ้
<laughs> เพิ่นเหรอหนวกหูดิ
เพลิน <laughs> เปื้อนมือหมดแล้ว กุ้งกะหวาน
ผักบุ้งแบบเหี่ยวๆ
สองตัวแล้วไอ้ <laughs>
เฮ้ยปากใหญ่อะ
โอ้
ตัวใหญ่ ตอนนี้5 โมงอ่ะทุกคน เหมือนกับจะมืดแล้วอ่ะบ้านเราอ่ะ
อากาศหนาว
ตอนนี้กำลัง5 โมงเย็นนะครับเหมือนมืดแล้วอ่ะ นี่ไข่ไข่ไข่ แซ่บ
กัด สดตรงน้ำมะนาว สดตรงที่น้ำมะนาวมันลงอ่ะสังเกตนะ
ไปไง
เปรี้ยวปิดเลย
<laughs>
เอาตรงเนี้ย
เอาจัง
เอาเลย
เอา
อิ่มแล้ว
อีกตัวเดียวเอง มา ไม่กินก็กินเองครับผมตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแฟนสวยจริงหรือเปล่า
<laughs>
ยังไม่มีนะครับผมสดสด
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs>
ไหนผักกาดอ่ะ
ไหนประกาศโอ้โห
นี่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  อันนี้
ปูทับหมดเลยไอ้
ผักกาด
ติดเขี้ยว ขามันยังกินได้
ไม่กระถิน จะได้
เนี่ย ขามันก็กินได้ มีเนื้อ
นี่เดี๋ยวไปทุบต่อนี่
กล้าม
โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมอาจจะได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าวแบบดังไปหน่อยนะต้องขออภัยกับทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มากินตำปูม้ากุ้งสดนะครับผมอร่อยมากลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ